สวัสดีค่ะ FC นี่นะคะ เราก็ถ่ายให้ดู
เอา
คือที่
ไปให้
อันนี้คือมะยงชิดนะคะ อันนี้คืออีกสวนหนึ่งนะคะ อันนี้คืออีกสวนหนึ่งเนาะ เราจะถ่ายให้ดูเราจะพาไปดูทุเรียนนะคะ นี่มีคนดูแลอยู่ตลอดนะคะ ทุเรียนของเราเดี๋ยวจะเก็บได้ภายในประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ ส่วนมะยงชิดเก็บหมดแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ได้ขายติดกันค่ะ ที่ติดกันนะคะเจ้าของสวน ทุเรียนวันนี้ยังไม่สุกนะคะ หมอนทองนะเกรดเดียวกันกับเนื้อที่นนทบุรีนะคะ ที่พี่เขาบอกนะคะว่า ที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาชิมแล้วบอกว่าเนี่ย ที่แปลงติดกันกับอันนี้นะคะ2 ไร่กว่าเหมือนกันนะคะ ซื้อได้นะติดต่อเจ้าของได้ โดยติดต่อมาทางหยาดก่อนนะคะปลูกบ้านอยู่ได้เหมือนนี้ค่ะ เหมือนเจ้าของเขาอยู่อย่างนี้ติดเขานะคะไปถึงยันติดเขาเลย ภูเขาไม่ได้ขายนะคะ <laughs> ภูเขาไม่ได้ขายจ้ะ ขายแต่ที่ที่ขายได้นะคะ เป็นเจ้าของนะคะ สามารถเปลี่ยนมือได้สนใจก็ติดต่อหยาดมาค่ะ นี่เรากำลังจะพาไปดูต้นทุเรียนนะคะ ภาพจริงไม่ใช่ AI ส่วนที่เห็นอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ มะยงชิดเก็บไปแล้ว นี่คือทุเรียนนะคะเฮ้ทุเรียนอยู่สวนชะอม แก่งคอยนี่นะคะ นี่คือต้นทุเรียนนี่ยังไม่ออกลูก เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่มีลูก อันนี้ยังไม่แก่นะคะ ต้นทุเรียนประมาณ3 ปีก็ออกลูกนะคะ
นี่ใครมามัดอ่ะ
นี่ค่ะนี่เจ้าของ นี่นะคะ นี่ทุเรียนนะคะ ที่อีกประมาณปลายเดือนนะคะ ถึงกินได้เจ้าเห็นบอเจ้าเห็นอย่างบอสวัสดีจ้ะทุเรียนจ๋า เห็นไหมคะนี่คือ this is a ทุเรียน
ทุเรียนระดับเมืองนนท์
เกรดเมืองนนท์เลยใช่ไหมคะพี่ FC นี่ค่ะ ไม่ต้องไปถึงจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะตำบล
จันทร์มะเขือชุบน้ำยา
ชะอม
ที่นี่เขาตัดสด
นี่ค่ะ นี่เจ้าของสวนนะคะ
ไม่มีไม่มีชุบไม่มีชุบ
นี่เรามาจองไว้ด้วย <laughs> นี่นะคะ ไม่จองไม่ได้กินนะจ๊ะคุณหนูค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ห่ออย่างดีแล้วก็
เอาไว้ให้ฉันห้าลูก
ประคับประคองใช่ไหมคะ นี่ค่ะ FC ขา
มันทำไมอ่ะ
นี่ยังถือว่าไม่ดกมากเนาะ
ติดแมว
นี่ยังเล็กอยู่
ให้ทับแมว
นี่ค่ะ
เมีย
ประมาณสิ้นเดือนนะคะ ก็จะสุกพอดีแก่นะคะ จองค่ะ ใครสนใจจองนะคะ มีอันนี้ต้นแรกเราพาไปดูก่อนนะคะ
มีทั้งหมด100เท่าไหร่นะ
นี่อันนี้ให้ดูนะคะ สวนติดกันกับที่ดินที่เราจะขายนะคะ ถ้าเกิดคุณมาซื้อที่แล้วคุณจะปลูกทุเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต้นนี้กี่ปีแล้วคะเนี่ย10 ปีแต่เก็บขายมา4 ปี5 ปีนะคะ4-5 ปีก็เก็บผลผลิตขายได้ หมอนทองนะคะ หมอนทองนี่คือต้นทุเรียนนะคะหมากทุเรียนทุเรียนเด้อเราก็จะรีวิวให้ไปดูหน่วยทุเรียนนะคะนี่ค่ะ This is a ทุเรียน เฮ้ยน้ำลายเหีย น้ำลายเหียใต้ต้นหมากทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนแล้วก็มะยงชิดนะคะ ติดเขาใหญ่ด้านหลังคือพื้นที่ติดกับเขาใหญ่ของเรานะคะ FC ไปเราไปต้นอื่นต่อ มีหมดค่ะฝรั่งฝรั่ง สวนนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยเพราะว่าเจ้าของสวนดูแล อยู่กับต้นไม้เลยนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ผลผลิต This is a ทุเรียน Are you know ทุเรียน ไม่ใช่ภาพ AI นะคะอันนี้สดๆจากสวนค่ะ เห็นบอยอีสันมายืนสะเง้อสะแงนอุ้ยดูแลอย่างดีมากเลยนะคะเนี่ยต้องเอาเชือกผูกเป็นลูกไว้กันเหี่ย กันลม เจ้าของสวนแข็งแรงมาก60กว่าแล้วนะคะ ท่านเกษียณแล้วแต่ท่านแข็งแรงดูอีสันสิคะอายเขาบอล่ะสูหยาดมึงนะนี่ก็ทุเรียนนะคะ อยากให้ภาพสวยๆแต่ต้องดูแลนะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ยิ่งกว่าผัวอีกเด้อสูสิโป้ยปลูกทิมขว้างบ่ได้เด้มอนี่ออกปะนะคะ ดูพี่เขาขยันมากไหมต้องให้ปุ๋ยต้องดูแลนู่นนี่นั่น ปุ๋ยชีวภาพนะคะ พี่เขาทำเองผลิตนู่นค่ะ ไปอีกนู่นถึงนู่นเลยนะตีนเขาอันนี้ซัน example ให้ดูซื่อๆเด้อสูนี่อีกต้นหนึ่งเอาอีกนะ
3 ปีอยู่นู่นนะ
อ๋อ3 ปีอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะนี่เห็นปะก็ติดนี่นี่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่สำหรับดิฉันว่าเยอะค่ะดกดก This is a ทุเรียนค่ะอย่าลืมนะคะ มาซื้อที่ตรงนี้แล้วคุณก็ปลูกไว้กินเองได้ อีกหน่อยคุณไม่ต้องซื้อทุเรียนกินนะคะ คุณมาซื้อที่นะคะสองแปลงนี้นะคะ แปลงละ2 ไร่กว่านะคะ แล้วก็ซื้อทุเรียนมาลงมาปลูกไม่เกิน4-5 ปีได้กินอันนี้ย่างก็ปีที่10ค่ะเก็บขายมา5 ปี6 ปีแล้วกันนะคะอีสันจะให้ดู ไม่สภาพ AI นะคะ นี่มือดิฉันนะคะนี่มืออีสันดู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 มืออีสันนะคะ ไม่ใช่ AI ค่ะ นี่ก็คือสวนนะคะ เจ้าของสวนสองคน พี่ใบกับเพื่อนพี่ใบนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญแต่ว่าที่ดินที่ทาง โอ้ซื้อไว้นานแล้วเนาะไอ้มีไข่มดแดงน้ำเดสูบ้าสูฉันก็ลงอยู่สวนทุเรียนละบาทเนี่ยไข่มดแดงกันหลายหมดว้ายปะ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 ปฏิโทปฏิโทนะคะไอ้สัญญางสเปสปะละบาทเอานี่ก็ทุเรียนอีกแล้ว เบิ่งนิ้วสันเด้อเบิ่งนิ้วสันค่ะหมากทุเรียน อันนี้ยังไม่ค่อยดกค่ะอันนี้เพิ่งจะ2 ปีกว่าเพิ่นว่าห้าก็ออกหน่วยแรกต้องดูแลนะคะทุเรียนผลไม้ทุกอย่างก็เหมือนคนค่ะต้องให้ใจเขานู่นค่ะทั้งหลังก็เป็นเขาติดเขาใหญ่นะคะอากาศดีอากาศเย็นปลูกผลไม้ได้ทุกชนิดนะคะเฮ้ยตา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 ยหมากทุเรียนไปอีกก็ได้แต่อีสันบ่ไหวแล้ว อีสันสิยังกลับทางเก่าก่อนเพราะอีสันเริ่มเมื่อยอีสันบ่แข็งแรงป้าเจ้าของสวนเพิ่นก็ไปแล้วค่ะเพิ่นก็รดน้ำใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะพี่ใบของเราก็เดินคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งทำไมเพิ่นแข็งแรงเนาะคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเพิ่นเป็นอาจารย์เกษียณก็60กว่าแล้ว ส่วนอีสันยังบ่ทัน60เลยสู้เขาก็บ่ได้ไอ้ขี้หายแท้อึ้งนะนั่นก็ต้นทุเรียนอีสันก็สิถ่ายแต่ต้นที่มันเห็นชัดๆไกลๆสันนี่ล่ะไกลๆหลายสันก็บ่ไปถ่ายดอกเห็นบ่โอ้ยต้นนี่ประมาณ20หน่วย2 4 6 8 10 12 20หน่วยก็เป็นหมื่นแล้วเนาะ FC เนาะเก็บมา4-5 ปีแล้ว ต้นมันใหญ่แล้วว่าต้องดูแลยากเลยบ่นะแค่ดูแลใส่ปุ๋ยติดรอช่วงมันติดกิ่งติดใบเนี่ยไม่ใช่ภาพ AI นะคะ ภาพอีหลีค่ะ ว้ายเนาะเพิ่นก็ปลูกอีกหลายอยู่เด้อขึ้นเขาไปอีกอีสันบ่ขึ้นละค่ะอีสันก็ใส่เบิ่งแต่ใกล้ๆนี่แหละเพราะอีสันขี้ข้าน อีสันขี้ข้านค่ะอีสันเมียนี่เอาแต่ต้นใกล้ๆมือ เต็ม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 บ่แม่น AI เห็นปะ ป้าสะอ่อนเนาะตั้งเทิงก็มี ผูกไว้กิ่งเกิงนะคะ อีกประมาณ20มื้อจังแก่เพิ่นนะอันนี้ยังพอได้ แต่ว่าไอ้ช่วงมะยงชิดดกมากค่ะอีสันมาไม่ทันตอนนั้นอีสันอยู่นู่นเนาะก็ดูซ้ำนี่ก่อนเด้ออีสันย่างบ่ไหวพุ่นเขาไปอีกก็เต็มนึงค่ะอีสันย่างบ่ไหวเด้อเอาเบิ่งซ้ำนี่ก่อนให้รู้ว่านี่คือต้นทุเรียนของจริงนะคะเจ้าของสวนจริง มีประมาณ30กว่าไร่ก็แบ่งขายเป็นล็อกนะคะล็อกละ2ไร่กว่าใครสนใจติดต่อป้าหยาดมานะคะ098 826 3054อันนี้มะยงชิดค่ะมะยงชิดเก็บไปหมดแล้วเนาะอันนี้ก็ทุเรียนทุเรียนพุ่นอีกโอ้ยย่างบ่ไหว FC นี่ค่ะบ้านนี่ค่ะที่บอกว่าบ้านอยู่ในหุบเขาเลยนะคะรถไปถึงนะเห็นรถไหมคะนะ รถไปถึงนะคะอินเทอร์เน็ตก็ติดเน็ต 3B ได้นะคะนี่ค่ะ ติดเลยค่ะเน็ตบ้านเพิ่นมีเด้อเพิ่นเน็ตบ้านไวก็เน็ตอันมือถือเนาะก็ติดได้ค่ะนะคะรถจอดอยู่บ้านจอดอยู่ใครจะมาพักนี่ก็ได้นะคะติดต่อบ้านพักหรือว่าจะมาซื้อไปเองเลย2ไร่กว่าบ้านปลายชีวิตค่ะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครมากนะอยู่กันสองตายายกับลูกหลานเบื่อความวุ่นวายทำงานมาตลอดชีวิตแล้วมาใช้บ้านปลายชีวิตอยู่ที่นี่ก็มาซื้อได้นะคะ FC เจ้าขานี่ค่ะเดินออกมาแล้วว่าสันเมีย นะคะนี่ค่ะป่าเนี่ยถ้าเกิดตรงนั้นเป็นที่โล่งๆยังไม่ปลูกอะไรคุณก็ลงทุนปลูกสัก3 4 5 ปีปลูกบ้านติดกันกับตรงนี้เลยนะคะที่เข้ามาเมื่อกี้เนาะมี2แปลงค่ะแปลงหนึ่งอยู่ห่างจากนี่สัก400-500 เมตรแล้วก็แปลง2อันนี้คือบ้านเจ้าของที่แปลงนี้ไม่ขายนะแปลงนี้หลายสิบไร่อยู่ นะคะอันนี้ลูกหลานเขาดูแลมีคนสวนค่ะ นี่คือบ้านอยู่นะคะของจริงนะคะ ถ้าใครมีงบนะคะซื้อที่ล้านหนึ่งนะคะแล้วก็ปลูกบ้านอีกล้าน2 ล้านมี3 ล้านเข้ามาอยู่สบายไม่ต้องไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรแพงๆเลยค่ะ FC ได้อยู่ในหุบเขา มีน้ำมีไฟนะคะเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณโลกว่าๆนี่คือบ้านเจ้าของนะมีหลายหลังนะคะเพราะว่าตายายกันแล้วเนาะ นะคะเพิ่นก็อยู่อย่างสบายๆมักธรรมชาติบ่ปลูกตึกดอกเพิ่นนะนี่ค่ะอันนั้นก็เป็นเรือนรับรองก็ปลูกไว้ไม่ให้คนอยู่นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะทางเข้ามาเมื่อกี้นะคะอันนี้คือที่ที่ติดกับแปลงเมื่อกี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยห่างกัน300 เมตรซ้ายมือคุณก็ไปปรับปรุงเอาเพราะว่าเป็นที่โล่งๆนะปลูกทุเรียนปลูกอะไรปลูกบ้านได้หมดนะคะทางเข้าสะดวกสบายนี่ขนาดรถเก๋งเราเข้านะคะนี่ก็บ้านนะคะปลูกไว้เยอะเลยเจ้าของเดียวกันหมดนะแปลงใหญ่ๆ30 กว่าไร่แบ่งขายเป็นล็อกล็อกละ2 ไร่กว่านะคะ ก็ขอบคุณ FC ใครสนใจติดต่อป้าหยาดนะคะ 098 826 3054ค่ะแล้วก็จะให้เอาเบอร์ให้คุยกับเจ้าของโดยตรงนะคะ ผ่อนเสร็จโอนก็ได้นะคะ2 ไร่2 งาน2 ไร่เท่าไหร่นี่แหละ ไร่ละล้านหน่อยๆติดต่อได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ